เกาะฮาชิมะ ตำนานเกาะร้างอาถรรพ์สถานที่สุดเฮี้ยน เรื่องราวสุดสยองขวัญในประเทศญี่ปุ่น เราคงเคยได้ยินเรื่องราวสยองขวัญ อาถรรพ์ ตำนานต่างๆของเกาะร้าง เกาะฮาชิมะ ที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสุดเวิ้งว้าง ที่ประเทศญี่ปุ่นกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ จึงมีเรื่องราวจนกลายเป็นเกาะร้างสุดหลอนอย่างที่เห็นในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตามพวกเรามาครับ เราจะพาไปเปิดตำนาน เรื่องราวสยองขวัญของเกาะฮาชิมะ ในจังหวัดนางาซากิ ประเทศญี่ปุ่นกัน เกาะฮาชิมะนั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากิ เป็นเกาะกลางทะเลที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ถ้ามองจากด้านบนนั้นจะเห็นภาพเกาะคล้ายกับเรือรบลำใหญ่ ลอยลำอยู่กลางทะเลนะครับ ที่นี่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของโลก ในฐานะหนึ่งในห้าเกาะที่หลอนที่สุดในโลก เล่ากันว่าในสมัยสงครามโลกนั้น ทางสหรัฐอเมริกาได้ส่งเรือดำน้ำมาเพื่อจะโจมตีประเทศญี่ปุ่น แต่ทหารของฝั่งอเมริกาได้เห็นเกาะฮาชิมะนั้นเป็นเรือรบขนาดใหญ่ เลยไม่กล้าเข้าโจมตี และล่าถอยกลับไปนะครับในอดีตนั้น เกาะฮาชิมะนั้นเคยเป็นเกาะที่โด่งดัง และมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดนะครับ โดยเกาะแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งแปดแปดเจ็ด และเสร็จสิ้นในปีคศหนึ่งแปดเก้าศูนย์ โดยทางบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าบริษัทมิตซูบิชิเป็นคนสร้างนะครับ เนื่องจากเกาะฮาชิมะนั้นเต็มไปด้วยถ่านหิน ทำให้มีการพัฒนามาเป็นเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ เพื่อรองรับกับความต้องการถ่านหินในการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศญี่ปุ่นในยุคนั้น จนทำให้มีการอพยพแรงงานและครอบครัวต่างๆ มาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะแห่งนี้จนเต็มพื้นที่ที่มีอยู่ในเกาะนะครับ มีผู้คนมาอยู่อาศัยจำนวนหนาแน่น และต่อมาทางบริษัทมิตซูบิชิก็ได้ประกาศปิดเหมืองบนเกาะฮาชิมะนี้ลง เนื่องจากพลังงานจากถ่านหินนั้นไม่เป็นที่ต้องการของประเทศญี่ปุ่นอีกต่อไป และผู้คนบนเกาะนี้ก็อพยพออกจากพื้นที่ออกไปครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น เกาะแห่งนี้เป็นเหมือนกับสถานที่คุมขังนักโทษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและเกาหลีใต้ที่เป็นจำเลยในช่วงสงครามมาทำเป็นแรงงานในเหมืองถ่านหินแห่งนี้ ทำให้ในสายตาของชาวจีนและชาวเกาหลีใต้ มองเกาะฮาชิมะว่าเป็นเหมือนกับสถานที่ที่ทำให้พวกเขาฝันร้ายมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเกาะฮาชิมะจึงได้กลายเป็นสถานที่รกร้าง ปราศจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้หรือดอกไม้ขึ้นอยู่ มีก็แต่เพียงไม้ล้มลุกขนาดเล็กเท่านั้น ปัจจุบันเกาะฮาชิมะจึงได้กลายเป็นสถานที่รกร้างปราศจากสิ่งมีชีวิต ไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้หรือดอกไม้ขึ้นอยู่เลย เกาะฮาชิมะนั้นจึงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่คนนะครับที่ได้มีโอกาสไปสัมผัส เนื่องจากทางการญี่ปุ่นยังจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว จึงทำให้แต่ละปีมีผู้ที่ได้รับอนุญาตมาท่องเที่ยวเกาะแห่งนี้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ อาถรรพ์ของเกาะฮาชิมะนั้นมีอยู่จริง มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในเกาะฮาชิมะ ส่วนใหญ่จะมาจากภาพยนตร์ดังที่เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในเกาะนี้นี่เอง ยกตัวอย่างเช่น เกาะฮาชิมะนั้นจะถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Battle Royale โดยมีผู้กำกับคินจิ ฟูกาสกุ ซึ่งได้ยืนยันว่าเกาะนี้มีอาถรรพ์จริงๆ ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเกาะนี้โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ผู้กำกับคินจิเปิดเผยว่า ในระหว่างการถ่ายทำได้พบสิ่งผิดปกติอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะพบคนอื่นที่ไม่ใช่ทีมงานถูกถ่ายติดเข้ามาในฉาก หรือฟิล์มเสียทั้งๆที่เพิ่งใช้งาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกองถ่ายยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่ออรรถรสของภาพยนตร์อย่างมากที่สุด และเหตุการณ์ที่ผวาที่สุดในกองถ่าย จนทำให้กองถ่ายหยุดพักอยู่เป็นอาทิตย์ ก็คือ ชิอากิ คุริยามะ นักแสดงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งรับบทเป็นนักเรียนได้เข้าฉาก และเธอได้ถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำตัวเธอไว้ จากคำบอกเล่าของทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ ดวงตาของเธอกลายเป็นสีแดงก่ำ และในตาของเธอเบิกโพลงดูแข็งกร้าวขึ้น หลังจากนั้นเธอได้พุ่งเข้ามาหาโคอุ คิบาสกิ หนึ่งในนักแสดงหญิง และทำการรัดคอเธออย่างแรง ทางทีมงานจึงเห็นท่าไม่ดี จึงได้เชิญมิโกะหญิงเดินทางมาด้วย จัดการขับไล่วิญญาณร้ายจนสำเร็จนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ มิโกะคือหมอผีญี่ปุ่นนะครับ หลังจากวิญญาณนั้นออกจากร่าง เธอบอกว่าสถานที่นี้มีดวงวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นอยู่มาก และยากที่จะขจัดออกไปได้ เพราะตรงนี้คือสถานที่ของพวกเขา นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ของความน่าสะพรึงกลัวและความสยองขวัญของคนทุกคนที่เข้าฉากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นนะครับที่ทำให้เกาะฮาชิมะโด่งดังเรื่องความสยอง นักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยไปเยือนเกาะแห่งนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันในเรื่องของความน่าขนลุก และบางคนก็สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถเล่าออกมาเป็นคำพูดได้เพราะนอกจากความหลอนแล้วที่นี่ยังมีความเศร้าปกคลุมอยู่อย่างน่าประหลาดทั่วบริเวณเกาะอาจเพราะเกาะแห่งนี้เคยเป็นที่คุมขังของเชลยศึกจากสงครามจำนวนมากอยู่ก็เป็นได้ และนี่คือความเฮี้ยนจนทำให้เกาะฮาชิมะเป็นหนึ่งในห้าเกาะที่หลอนที่สุดในโลกมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบันนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อที่จะไปหาข้อมูลที่จะมาทำคลิปสนุกๆในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ